สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูตา ในวิชาภาษาไทย ในวิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูตามาสอนนักเรียนเรื่องมาตรากบไม่ตรงมาตรานะคะนักเรียน นักเรียนมาทำความรู้จักและไปเรียนเรื่องมาตรากบไม่ตรงมาตรากันเลยค่ะ นักเรียนมาทายคำถามอะไรเอ่ยกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 อะไรเอ่ย เป็นของใช้ไว้ตักข้าว ฉันคืออะไร คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ทัพพีนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 อะไรเอ่ย เอาไว้อุ่นอาหาร ร้อนเร็วทันใจ ฉันคืออะไร คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ไมโครเวฟนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 อะไรเอ่ย เป็นเครื่องมือใช้สื่อสาร ฉันคืออะไร คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ โทรศัพท์นั่นเองค่ะ มาทำความรู้จักกับมาตรากบไม่ตรงมาตรากันก่อนนะคะนักเรียน มาตรากบคือ มาตราที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด และอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกด ได้แก่ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา นะคะนักเรียน ในครั้งนี้คุณครูสอนนักเรียน มาตรากบไม่ตรงมาตรานะคะนักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างคำมาตรากบไม่ตรงมาตรากันก่อนนะคะนักเรียน ได้แก่ รูปภาพ ธูป โทรศัพท์ ไมโครเวฟ ยีราฟ ทัพพี ลิฟต์ กราฟ เป็นต้นนะคะนักเรียน ยังมีคำมาตรากบไม่ตรงมาตราอีกมากมายนะคะนักเรียน ได้แก่ สุขภาพ สุภาพ ชูชีพ เคารพ สรุป คำศัพท์ เป็นต้นนะคะนักเรียน นักเรียนค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้นะคะ แล้วนักเรียนจะได้เข้าใจคำมาตรากบไม่ตรงมาตรามากขึ้นนะคะนักเรียน นักเรียนได้ทราบความหมายและคำมาตรากบไม่ตรงมาตรากันแล้วนะคะนักเรียน แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น คุณครูตาก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดเรื่องมาตรากบไม่ตรงมาตรากันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดเรื่องมาตรากบไม่ตรงมาตรากันก่อนนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเติมคำมาตรากบไม่ตรงมาตราในประโยคให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 น้องเจอจุดจุดจุดในสวนสัตว์ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ยีราฟนั่นเองค่ะ น้องเจอยีราฟในสวนสัตว์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 คุณแม่ซื้อจุดจุดจุดเครื่องใหม่ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ โทรศัพท์นั่นเองค่ะ คุณแม่ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 คุณยายซื้อจุดจุดจุดเทียนไปไหว้พระ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ธูปนั่นเองค่ะ คุณยายซื้อธูปเทียนไปไหว้พระนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ในวันเด็ก ฉันวาดจุดจุดจุดส่งเข้าประกวด คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ภาพนั่นเองค่ะ ในวันเด็ก ฉันวาดภาพส่งเข้าประกวด นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 คุณแม่อุ่นอาหารในจุดจุดจุด คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ไมโครเวฟนั่นเองค่ะ คุณแม่อุ่นอาหารในไมโครเวฟนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 คุณแม่ใช้จุดจุดจุดตักข้าว คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ทัพพีนั่นเองค่ะ คุณแม่ใช้ทัพพีตักข้าวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 น้องไปซื้อสมุดจุดจุดจุดมาใหม่ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ สมุดกราฟนั่นเองค่ะ น้องไปซื้อสมุดกราฟมาใหม่นั่นเองค่ะ จากแบบฝึกหัดทั้ง 7 ข้อ ได้คำตอบดังนี้ 1. ยีราฟ 2. โทรศัพท์ 3. ธูป 4. ภาพ 5. ไมโครเวฟ 6. ทัพพี 7. สมุดกราฟนะคะนักเรียน ทั้ง 7 คำตอบเป็นคำตอบที่อยู่ในมาตรากบไม่ตรงมาตราทั้ง 7 คำตอบนะคะนักเรียน นักเรียนสามารถตอบคำถามจากแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ได้ทุกคนนะคะนักเรียน นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นอกจากนี้คุณครูตาก็มีใบความรู้และใบกิจกรรมให้นักเรียนด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกทบทวนจะได้เข้าใจเรื่องมาตรากบไม่ตรงมาตรามากขึ้นนะคะนักเรียน หวังว่านักเรียนทุกคนเข้าใจ และสามารถตอบคำถามในใบกิจกรรมได้นะคะ วันนี้คุณครูตาต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย